นี่ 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 แล้วก็นี่ แล้วก็ เอ้ย ไม่ตาย มันไม่ตาย เอ้ย อ้อ มันตายแล้ว เย้ เงี้ยวว้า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 ว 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 เฮ้ย อะไรลอยมา ตุ้ม เอ๊ะ ไม่ไหวแล้ว เอ๊ะ ตัวนี้แม่งตายยากตัวเย็นจริงๆว่ะ Skibidi dop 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 yes sir skibidi dom did skibidi dom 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 yes sir skibidi dom did พูดมาก โดนต่อยไปนี่ นี่หนึ่ง สอง ต่อย ต่อย พูดมาก เอ้ย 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 เฮ้ย ยังไม่ตาย ใส่ประดัง ต่อยอีก เฮ้ย Skibidi Toilet เองตาย นี่ เตะ เตะ ต่อย กดชักโครก จึ๊บ Skibidi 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 ให้กดเสร็จแล้ว เฮ้ย ไปแล้ว โอเค ไปต่อ เงี้ยว เฮ้ย อีกตัวหนึ่ง นี่เตะ หน้า นี่แน่ เตะ ต่อย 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 เอ้ย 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 ต่อย ตบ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  ตาย ไม่ตาย ไม่ตาย กดชักโครกต้องกดชักโครก กด นี่ Skibidi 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 ดี skibidi โอ้โอเค มันตายแล้ว เออ อ่ะ แล้ว ไม่มีอะไรให้ทำแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย นี่มันจีแมน Skibidi dop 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 yes sir skibidi dom did ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดเลย ตูม ดาบ ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดเลย นี่โดนพริกสายไปกินซะ กระจอก เฮ้ย ไม่โดน ล้าน เฮ้เฮ้แกทำฉันไม่ได้หรอก ไอ้พวกหน้าโง่ เอ้ยฉันวาร์ปมาแล้ว เฮ้ย แกคือตัวอะไรวะเนี่ย ฉันคือคาเมล่าทอยเล็ตร่างอัปเกรดฉันเป็นตัวอื่นฉันจะมาฆ่าแก โอ้ไม่ มันถือมีดมาแล้ว โอ้ มีดมันติด ก็ยังดีหน่อย เอ้ย ทำไมตัวฉันขยับช้าจังเนี่ย เอ้ย เออ เอ้ย มันขยับก็ช้าเลย เอ้ย ไม่ อ้าย อ้าย โดนฉันแล้ว อ้าย มีด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวไม่ไหว ไปพักก่อนไปพักก่อน เอ้ย ไม่ไหว ไปก่อน ไป ลาก่อย เงี้ยวว้าวว้าวว้าวเฮ้เฮ้มันกระจอก ฉันมันกระจอกเลย ฉันนี่เก่งจังโคตรเก่ง ฉันขอไปเร็วแหละ เออ โอ้ นายคิดว่าไหนไหมล่ะ ฟักทอง ใช่ฉันคิดว่าอย่างนั้น เออ ใช่ใช่กระบองเพชร ใช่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  เราจะวางแผนกันว่าเราจะวางกับดักไว้ แล้ว Skibidi เจ้าพวก Skibidi Toilet มันก็เดินมา แล้วมันก็จะเดินระเบิดของเราปะเราไปเตรียมของกัน อ่ะปะลุย นายคิดว่ามันจะได้ผลเหรอกระบองเพชร ได้ผลสิ ดูนั่น ฉันวางไปแล้ว รู้ไหมทำไมเราถึงอยู่ไกลๆ ทำไมล่ะ เดี๋ยวระเบิดมันระเบิดใส่เรา เมื่อตอน Skibidi Toilet มา มันก็จะ หลงเหยียบระเบิด แล้วมันก็ระเบิดตายคาที่ ฉลาดฉันฉลาดไหม โอ้ ฉลาดจริงๆเลย เฮ้ย นั่นไง พวกนั้นมา Skibidi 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 dop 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 yes sir skibidi dom dit dit skibidi dop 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 yes sir skibidi dop dit dit skibidi dop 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 yes sir skibidi dop dit dit skibidi dop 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 yes sir skibidi dop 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 yes sir skibidi dom dit dit skibidi skibidi dom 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 yes sir skibidi dom dit dit skibidi dom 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 yes yes skibidi dom dom di di skibidi di di. โอ้ แผนในได้ผลจริงๆเลยนะ ใช่แล้ว แล้ว Skibidi Toilet มันตายหมดทุกตัวแล้วทำยังไงต่อล่ะ ฉันไม่รู้อ่ะ ใช่ ฉันก็ไม่รู้ ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ ฉันรู้แล้ว อะไรเหรอฟักทอง ฉันต้องการ ไม่ ฉันจะไปฆ่าเจ้าพวก Skibidi Toilet ให้พวกนายนะ แล้วฉันจะเอาส้วมมารวมร่างกับตัวของ ไม่ดีกว่า ฉันจะไปล่า Skibidi Toilet มานะ แล้วให้พวกนายทำอะไรก็ได้กับพวกมัน โอเค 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 โอเคนะ ไปก่อนเด้อ โอ้ว้าว ไปดีกว่า โอเค ฉันเตรียมมีดมาแล้วจะไปล่าอ้อนั่นไง มันมาพอดีเลย ฉันจะเสียบหน้ามัน นี่แน่ เอ้ย นี่ เอ้ย นี่ ฉันก็จะกดชักโครก Skibidi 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 ดอบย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 อบ yes อ้อใช่ มันตายแล้ว นี่เนี่ย ได้ เตะ ไป นี่ ไปละ เฮ้ย กระจอกจริงๆเลยอ้อฉันเจออีกตัวหนึ่งแล้ว ฉันจะฆ่ามัน เงี้ยวจอม เฮ้ย ใครยิงอะ ยิงโคตรแม่นเลยเข้าตา เฮ้ย คุ้นๆนะ อย่างนี้ ต้องเป็น โอ้โหจริงด้วย Camera Woman เธอนี่เก่งจริงๆนะ เธอเนี่ย ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวฉันขอเก็บปืนก่อน แล้วโอเค ตอนนี้ ฉันจะบอกเลยบางอย่างนะ ฮะ อะไรเหรอ โลกเรา มันมี Skibidi Toilet เต็มไปหมดเลย มันบุกโลกเรา เราต้องจัดการมันให้หมดให้ได้ อ้อโอเค อ๋อ โอเค โอเค bye นะ โอเค bye ฉันไปก่อนนะ โอเค ไม่ต้องพูดมากละ ไปดีกว่าเมียวอันดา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  พ่อ หวัดดีพวกนาย พวกนายยังไม่ตายกันเหรอ ใช่ อ้อนายคือใครฉันไม่รู้จักเลย นายมาใหม่เหรอ ใช่ใช่ ฉันมาจากทะเลทรายอ่ะ อ้อ ยินดีที่ได้รู้จัก แต่ ชื่ออะไร กระบองเพชรอ่ะ อ๋อ โอเค ยินดีด้วย Skibidi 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 เฮ้ย มาตีเตะแม่ง skibidi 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 เฮ้ย มันมา ด้วย ย่า เดี๋ยว จะเพิ่งไป กลับมาก่อน เอ้ย ได้ เดี๋ยว เอาตกลงมา กดชักโครก นี่ โชคดี มันตายแล้ว กดชักโครกทัน อ้อเป็นไรไหม ฉันไม่เป็นไร ฉันก็สบายดีนะ เอ้ย ไป เราไปกัน ไปก่อนนะ เอ้ย ไป เออ หวัดดีพวกนาย โอ้หวัดดี มาแล้วเหรอ นี่ไงที่นายต้องการ ส้วมอันเนี้ย ส้วมน่ะ อันเนี้ย อ๋อส้วมนั้นเหรอ เดี๋ยวฉันขอออกไปแป๊บ โอเคไปก่อน เดี๋ยวไปก่อนนะ เนี่ย อ้อนี่นั่นเหรอ ที่นายต้องการ ไม่ ของนายต่างหากแล้ว อ้าว เอาเหรอ ฉันรู้แล้วฉันจะทำอะไรกับมัน ก็คือ เอาไว้นั่งเฉยๆ ตอนไม่ขา โอ้ นายนี่สุดยอดมาก แต่มันโคตรโง่เลยไม่โอเค นี่แหละ ส้วม ไม่ต้องไปทำอะไรหรอก เอามันทิ้งอย่างเดียวนี่แหละ ไม่ต้องพูดมาก เอาเหรอ ใช่ โอเค ฉันขอเตะมันออกจากอันนี้แหละ เตะมัน นี่เนี่ย ไปละ โอเคคาเบราบูเมน เราทำอะไรต่อนะ ก็ไม่มีอะไรทำแล้วล่ะ แต่เจ้า skibidi มาเราก็ต้องระวังตัวไปด้วยนะ ทุกคน โอเค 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 เอาแหละ ฉันจะไปละอ่ะ โอ้ไปไวมาก เฮ้ยเพื่อนตัวบ้าอะไรน่ะ ฮะ อะไรนะ นั่นน่ะ ตัวบ้าอะไรน่ะ ตัวใหญ่เลย Skibidi dop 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 yes sir. Skibidi dop skibidi dop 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 yes sir. Skibidi dum dee dee skibidi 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 มาเดี๋ยวฉันจัดการเอง อ้าวทีวีวูแมนมาทำไม ฉันจะฆ่ามันเอง อ้าว โอเคฆ่าเองเลย ฉันจะฆ่าเก ให้ นี่ไง ไอ้ ไอ้ เอ้ย เอ้ย นี่ เอ้ย แม่ง นั่งงูชิบหาย จะจัดการแก จะจัดการแกเดี๋ยวนี้แหละ ไม่มีวัน หรอก ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่าเอกยัดฉันก็ไม่ได้หรอก จัดการได้สิ ฉันมีพลังพิเศษขยับของได้ นี่แน่ เอ้ย เจ็บชะมัด อ้อ เต็มหน้ากูเลย อ้าย เต็มตัวกูอ้าย ตรงนี้กู เอ้ยไม่โดนฮ่าฮ่าฮ่า เออไม่โดน อันสุดท้ายแล้วแหละ โอ้ไม่มันแตกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าเก็บแต่ฉัน ไม่ได้หรอกฉันเตรียมนี้มาแล้วฉันจะเสกพลัง เฮ้ย อ้ายอ้า อ้า อ้า นี่อ้า อ้า ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันไม่ตาย ไอ้โง่ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่โดนกูหรอกฮ่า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 เออ โอ้ย บักนั้นป่ามาวะ เอาบักนั่นนี่ เอ้าไอ้บ้า ปาใส่ฉันทำไมวะ ไอ้กระจอก ไอ้กระจอกเอ้ย โอ้ไม่ อ้าย โอ้แม่งคน ฮ่าฮ่าฮ่ามึงตีกูไม่ได้หรอกเออ เออเหี้ย ฮะไม่ตายหรอก ฉันต้องจัดการมันให้ได้ นี่แน่ได้เป็ด เฮ้ยคิดว่าแกจะชนะงั้นเหรอ เฮ้ยไอ้กาย คิดว่าแกจะชนะกันได้เหรอแกนี่ไปสิโอ้ไม่ไม่ไม่ ไม่ มันปามาแล้ว เออ อุ้ยไม่เป็นไรเออแค่แก้วเอาแก้วมาทำไม ฉันจะฆ่าเธอ เอ้ยไม่มีวันตายหรอก อ้าย เออ ยอม เอะ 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 ยอมแพ้เอะ เอะเอะ เอะ ยอมแพ้ แล้วเอะ โอ้ดีเลยแหละ เธอยอมแพ้แล้ว ฉันจะเก็บอาวุธปืนของฉัน เก็บไว้ที่เดิม อ่ะนะ โอเค เสร็จเรียบร้อย โอเค พวกนาย ฉันฆ่าพวกมันเสร็จแล้ว อ้อ ยอดเยี่ยมไปเลย อ้าว แล้วจบหรือยังวะ ไม่รู้สิ